มันแล้วแต่มันมาบ่นว่ามันจีบไม่ติดไงพี่ต้องขัดเกลาธาตุแท้มันหน่อย
เอางี้หาหานึกนะไอ้คนที่มีคนไปยืนอยู่แล้วประมูลรถน่ะ
เก่าท่าเตะ
แล้วพูดออกมาว่าสามสิบห้าล้านครับเป็นเด๋อ
อืม
ผู้หญิงที่ไหน
นี่ใคร วิกเตอร์ปะเนี่ย
ป๋า ป๋าปะเนี่ย
ดีใจจนโดดลงไปเลยเหรอฮะเออ
เฮ้ย
ตกใจไงดีใจป๋า
เฮ้ย
ทำไมพันหน้าพันตาอะไรไว้เด๋อ
มาได้ไง
เด๋ออยู่นี่ป๋า
ไหนวะ
อันนั้นลุงหาน
อ๋อโทษโทษโทษ
เออ
โอ้ยลุงฮาสวัสดีครับลุงฮาก็ก็ว่าอยู่ทำไมเด๋อมันพันหน้าพันตา
เฮ้ย ทำไมป๋าเขาป๋าคือเขาเมืองใดเนี่ย
ไม่ได้เจอมันถึงครึ่งปีเลยเนี่ย
ไม่เสียงไอ้เด๋อมันอยู่ใกล้ๆอยู่อะออกมาอยู่นู้นน่ะนะ
เออ
ไม่เจอเลยใช่แต่ฮาเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยครับไม่ได้เจอมาสองไม่ได้เข้ามาไม่ได้แตะคอมมาสองเดือนแล้ว
เออ เอาแล้วป๋าคือเขาเมืองใดเนี่ย
ก็ก็ทำไมอ่ะก็ก็อยากเข้าบ้างอ่ะ
เอาบ่บ่เจอป๋าเลยเนี่ย
เพิ่งจะเข้ามานี่แหละ
โอ้โห
เออพอดีเลย
เจอ ป๋าล่าสุดก็นู่นน่ะงานอีหยังอะงานแข่ง
อะไรนะไอเนียโทรมาแล้วเนี่ย
นี่ เออพอดีเลยป้ามาเนี่ยให้ไปคุยกับน้าหมีเนี่ย
ครับ
ว่าไงน้องรัก
ดีครับผม
แย่เด้อทำไมต้องทำไมต้องทำเสียงเหนื่อยอะ
เหนื่อยพี่ผมแค่ตกใจที่พี่ชาย สุดที่รักของผมคนที่สองเข้าประเทศมาเนี่ยตรงนี้อยู่ไหนสิตรงนี้
เกิดยืนรับลมอยู่ริมทะเลอ่ะอากาศมันดี
รับลมอยู่ริมทะเลพี่ตั๊ด <laughs> ตรงไหนอะเดี๋ยวส่งจีที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะไปหาเนี่ย
อยู่อยู่ชั้นสองบาร์ชั้นสองบาร์ชั้นสองบาร์
สองที่บาร์โอเคได้พี่ชาย
มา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 
ครับพี่
ยังไงนะเสียหายโทษที
เออมันติด สาวคนนึงไง
ติดสาวเหรอ
ลูก ลูกน้า
ไหนเสีย
ติด
หมี
ไหนเผาเผามันหน่อยเผาเผาไอ้เด๋อหน่อย
อะไรบ่ได้ติ ด
ลูกน้าหมีอะลูกน้าหมีอะโอ้ยข้างรักอ่ะ
ลูกลูกน้ำหมีชื่ออะไรชื่ออะไร
โหนะ สภารังแกเดือยับอะเดือไปสภาไม่ได้เลยเดือตายหลายรอบแล้วเนี่ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรลูกน้ำหมีชื่ออะไร
ในฮานามิอะไปสปาร์กันตอนส่งปูน
สภาใหม่เหรอสภาใหม่เหรอ
เปล่าลูกสาวเขา
อ๋อลูกสาวน้ำหมีแล้วแล้วเขาประกอบอาชีพอะไร
ลูกสาวน้าหมี
คุณคานามิเนี่ยเป็นข้าวเกรียบกุ้งแหละ
ขายปูน ขายปูนอะ
แพม
มือไปสะกิดกันตอนส่งปูนไง
อ๋อมีแก๊งไหม
ไม่มี
ประชาชนประชาชน
อืมแล้วเป็นพบรักกันได้ไงอ่ะ
ก็สมือเวลาซื้อปูนไงมือไปสะกิดกันไง
อ๋อคือซื้อขายปูน
ใช่โอ้ยเด้อสั่งอ่ะซื้อปูนคนนี้คนเดียวเลยห้ามซื้อคนอื่น
เฮ้ ย พูดยาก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  เอ้ยยังไงอะเดี๋ยวเราเป็นหลักเป็นแหล่งกับเราบ้างยังเนี่ยนะป้าไม่ได้เข้าเมืองมาตั้งนานมัน
เป็นหลักเป็นแรงอีหยังเดือก็อยู่
ไปดูดิเนี่ย ขึ้นแก๊งคนเดียวแล้วเนี่ยมันเนี่ย
เรื่อยเปื่อยอะป๊า
เลื่อยเปื่อยเหรอ
เรื่อยเปื่อยใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยอะป๊า
ต้องหมายถึงว่าเป็นหลักเป็นแหล่งของผู้หญิงต้องเป็นหลักเป็นแหล่งได้แล้ว
บ่มี ก็มันมันบ่มีไงป๊า
แล้วสรุปฮานามินี่ยังไงฮานามินี่รักจริงไหม
มันสิมี จีบเขาอยู่แต่จีบบ่ติดจักเที่ย <laughs> เด้อก็จีบคนบ่เก่งอะป่ะมื้อนี้มื้อนี้ไปเจอเขาอยู่หม่องขุดท้องอะแล้วเขาแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอีหยังจังซี้เด้อก็
เออ
เย้
จำบ่ได้อะ
ห่อไข่หอย ผมยงผมยาวไปหมดแล้วตอนเนี้ย
คุณตาสวัสดีครับ
เออไม่ได้ตัดผมนานเลยรวบไว้หน่อยมันแบบ
เด๋อมีมีให้ยืมสักแสนไหม
โอ้ยสบายลุง
เกะกะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แสนเดียวเอง
โหหล่อเหลาเอาการจริง
ลุงเอาไปเฮ็ดหยังอะบาคาร่าเหรอ
ตอนนี้เหลือสองหมื่น
เนี่ยพี่ตั๊ด
อ้าวก็ดึกสองหมื่น
ไอเด๋อมันจีบสาวไม่เป็นพี่สอนมันหน่อยดิ
มันจีบไม่เป็นอะไร
มันบอกจีบใครก็จีบไม่ติดสักที
วันนั้นนะพี่เจอเจอคนกลางถนนแบบน่ารักมากที่ร้องเพลงดีๆที่โทรหา
อืม
พาเด๋อมาเด๋ออาการออกเลยเขาบอกธาตุแท้ออกมาเลยอ่ะ
อีหยังท่าแท้อีหยังลุง
ธาตุแท้เด๋อออกมาเขาพิมพ์อ่ะในสมองอ่ะ
ก็ให้เขาไปเจอคนดีๆเขาก็ตาหักของเขาอยู
ก็นั่น
่
น้องอะไรวะคนนั้นน้อง
แหละก็คือมันแล้วแต่มันมาบ่นว่ามันจีบไม่ติดไงพี่ต้องขัดเกลาท่าแท้มันหน่อย
ขัดเก่าท่าแท้
เอางี้หาหานึกนะไอ้คนที่มีคนไปยืนอยู่แล้วประมูลรถอ่ะ แล้วพูดออกมาว่าสามสิบห้าล้านครับเป็นเด๋อ
อืม
ผู้หญิงที่ไหน โอ้โห
เอา
ผู้หญิงที่ไหน
เขาก็ต้องใส่ใจซื้อหรือเปล่าลุงบ่ไดู้ใส่เงินซื้
ผู้หญิงที่ไหนจะไม่ยอมใช่ผ้หญิงไหนจะไม่พ่ายแพ้ใช่ปะ
อ
ก็ไม่ได้ใช้เงินซื้อเราไปเดี๋ยวพี่ประกาศให้ก็ได้
ประกาศได้ยังไงล่ะ
เด๋อ ประมูลรถสามสิบห้าล้านครับขอซื้อเอาไหม
ไม่อย่างนี้พี่พูดว่าเด๋อมีเงินในธนาคารหนึ่งร้อยล้านแต่ว่ายังไม่มีแฟน
อืม
บ่มีมันมีอยู่ใส่อะป่ามันบ่มี
ครับ
หนึ่งร้อยจริง
บ่มีตอนนี้มีอยู่บ่กี่บาทเอง
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรตามให้เลย
มี
ตอน
คาราเมล
เงินมีเงินแต่ไม่มีเมียทำยังไงดีครับนี่พูดเลยเดี๋ยว
นี้บ่ถึงสิบด้วยซ้ำ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวโทรเรียกให้เดี๋ยวโทรเรียกให้คาราเมลคาราเมล
ลุงโทรหาไผอะ ลุงโทรหาไผอะ
คนเดิมไง
คนใดคนเดิมอีกล่ะ
ที่บนเขาที่เราอาการเสียเลยอะ ที่ธาตุแท้ที่เขาบอกว่าธาตุธาตุแท้พ่อมันมาเต็มเต็มรับมาเต็มเต็มเขาบอกเงี้ย
ไหนคนไหนคนที่เจอบนเขาหรือคนที่เจออยู่ในแลน
ไม่อยู่อ่ะ บนเขาที่พาไปร้องเพลงกับพี่หวันน้อยอ่ะไม่อยู่อ่ะ
โอ้ยอันนั้น บ่ได้คุยกันนั่นนั่นเขาให้เขาไปเจอคนดี
เอาแล้วชอบใครอ่ะ
ก็มื้อนั้นไงที่เจอลุงอยู่แลนไงที่เดินไปกอดเขาวะน่ะ
อ๋อ ไปแอบไปกอดเขา เออไม่รู้ว่ะเรื่องนี้ ต้องถามใคร นั่นข้างล่างใครเรียกใครได้บ้างนะอืมนั่นน่ะอืม ตรงนี้มุมนี้นี่ขี้หัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ฮะ
นั่นเขาเรียกใครอ่ะ
น่าจะเป็นคุณเจษฎา
เจษฎาเหรอ
บ่ฮู้คือกันอะ แม่น่าจะเป็นคุณเจษฎา
เอาไงวิ่งไปฟาดเลยพี่ร้อย
มันมันตีไม่ได้เดี๋ยวตรงเนี้ย
ที่เรา ตีในนี่นะมันในนี่มันตีบ่ได้อะลุง
นั่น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 ถือท่านี้เดี๋ยวมึงเจอท่านี้
ทืบไหมล่ะ
มึงยังไงฮะหึมึงยังไง
เออของจริง
มีโหมดซะ
อ๋อนักเลงเหรอ
จริง
ด้วย
พี่นักเลงเหรอ